งานก็เครียด โควิดก็ระบาด อย่างนี้ต้องใช้หมอง นั่งสมาธิ
ใช้หมอง Health Trend อัปเดตกันหน่อยก็ดีนะ
การนั่งสมาธิเป็นการช่วยฝึกจิตใจให้มั่นคง และทำให้มีคุณภาพทางจิตใจที่ดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีศาสตร์ที่เรียกว่าสมาธิบำบัด ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างการนั่งสมาธิกับโยคะ ชี่กง และการออกกำลังกายแบบยืดเหยียด ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับการทำสมาธิที่เรียกว่า SKT กันค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ การนั่งสมาธิแบบ SKT ท่าที่ 1 เริ่มจากนั่งผ่อนคลายประสานกายประสานจิต เริ่มจากนั่งวางมือบนหัวเข่าหงายมือขึ้นนะคะ หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เมื่อสุดแล้วกั้นลมหายใจนับ 1 2 3 แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ จนสุดลมหายใจนับเป็น 1 รอบนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ 20 รอบค่ะ ท่านี้จะช่วยลดความดันโลหิตและช่วยคลายกล้ามเนื้อค่ะ ท่าที่ 2 ท่านั่งยืดเหยียดผ่อนคลาย ประสานกายประสานจิต ท่านี้จะช่วยลดไขมันหน้าท้อง ลดพุง และลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เริ่มจากให้เหยียดเท้าทั้งสองข้าง ขาตึงนะคะ ตั้งแขนตึง ลำตัวตั้งตรง หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้า เมื่อสุดแล้วกั้นลมหายใจไว้นับ 1 2 3 แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ พร้อมกับยืดตัวไปด้านหลัง กลับทานท่าเดิมหายใจเข้าลึกๆ ยืดตัวไปด้านหน้า จนสุดค่ะ นับ 1 2 3 หายใจออกทางปากช้าๆ พร้อมกับโน้มตัวไปด้านหลัง ทำแบบนี้นะคะ 20 รอบค่ะ ต่อ 1 ลมหายใจ สำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าก็สามารถทำท่านี้บนเก้าอี้ได้ค่ะ ท่าที่ 3 ท่าเคลื่อนไหวไทชี่กง ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตท่อนล่างและผู้ป่วยระยะสุดท้ายค่ะ ซึ่งคนทั่วไปก็สามารถทำได้ค่ะ โดยท่านี้จะมี 2 ขั้นตอน โดยขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากล้มตัวลงนอนนะคะ เหยียดขาตรงไปด้านหน้าค่ะ ตั้งข้อศอกขึ้น 90 องศา บริเวณเอว หันฝ่ามือเข้าหากัน หายใจเข้าช้าๆ พร้อมกับดันฝ่ามือเข้าหากัน เมื่อสุดลมหายใจ กั้นลมหายใจนับ 1 2 3 ค่อยๆดันฝ่ามือออกจากกัน เป่าลมออกทางปากช้าๆ ถือเป็น 1 รอบ ทำท่านี้ประมาณ 20 รอบค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ เมื่อสูดลมหายใจค้างไว้นับ 1 2 3 ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ พร้อมเอาแขนลงตั้งบริเวณลำตัว ถือเป็น 1 รอบลมหายใจทำแบบนี้ 20 รอบค่ะ ท่าที่ 4 การเยียวยาไทยจินตภาพ ท่านี้เหมาะกับผู้ป่วยวิกฤตที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ แต่สมองยังคงรับรู้ค่ะ โดยให้ผู้ช่วยเป็นคนออกคำสั่ง โดยเริ่มจากคนไข้นอนราบกับพื้น ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ 3-5 รอบ และให้ผู้ช่วยเป็นคนออกเสียงด้วยคำสั่ง ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ คลายหน้าผาก คลายหัวคิ้ว คลายกล้ามเนื้อต้นคอ คลายหัวไหล่ คลายกล้ามเนื้อหลัง คลายกล้ามเนื้อต้นแขน ข้อมือ คลายกล้ามเนื้อหน้าท้อง คลายสะโพก คลายต้นขา คลายกล้ามเนื้อน่อง ผ่อนคลายข้อเท้า ท่าที่ 5 ก้าวย่างอย่างไทย ประสานกายประสานจิต ท่านี้จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานเพื่อต่อสู้กับโรคเรื้อรังต่างๆค่ะ โดยเริ่มจากยืนตรง ปล่อยมือตามสบาย พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ยกขาขึ้น ค่อยๆก้าวขาวางลง พร้อมกับปล่อยลมหายใจออกทางปากช้าๆ ทำสลับข้างไปเรื่อยๆ 90-120 รอบ หรือประมาณ 45-60 นาทีค่ะ และนี่ก็คือท่าของการทำสมาธิบำบัดแบบ SKT นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกท่าต่างๆ ให้เหมาะกับโรคของตัวเองได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรทำขณะที่หิวหรืออิ่มจนเกินไป ถ้าหากเกิดอาการบาดเจ็บ อึดอัด หรือว่าแน่นท้องควรหยุดพักนะคะ